ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับเดินทางท่องเที่ยวอำเภอเบตงจังหวัดยะลากันอย่างเนืองแน่นครับขณะที่หน่วยงานด้านความมั่นคงก็ยังคุมเข้มดูแลความปลอดภัยบรรยากาศการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ครับมีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียสิงคโปร์และชาวไทยเดินทางมาเป็นกรุ๊ปทัวร์และก็รถยนต์อย่างต่อเนื่องนะครับทำให้บรรยากาศในพื้นที่เนี่ยคึกคักเป็นอย่างมากด้านพันตำรวจโทสมเจตหนูชัยแก้วสารวัตรด่านตรวจคนเข้าเมืองเบตงกล่าวว่าภายหลังที่มีการเปิดประเทศก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าออกผ่านด่านพรมแดนเบตงอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีอัตราที่เพิ่มขึ้นตามลำดับโดยเฉพาะช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยววันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนส่วนวันธรรมดาเนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณวันละ ห้าร้อยถึงแปดร้อย คน
ถ้าดูจากสถิติเดือนพฤษภาคมนะครับมีนักท่องเที่ยวเข้าประเทศเนี่ยอยู่ที่จำนวน ห้าพันหกร้อยเก้า คน เดือนมิถุนายนครับจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบเก้า คน และก็เดือนกรกฎาคม สามหมื่นสองพันแปดร้อยเก้าสิบแปด คนครับ ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียและก็สิงคโปร์ เพราะว่าเชื่อมั่นในมาตรการรักษาความปลอดภัย ประกอบกับในช่วงดังกล่าวนะครับเป็นหน้าผลไม้ของภาคใต้ด้วยอย่างทุเรียน
อืม
ผลไม้ขึ้นชื่อนะครับทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาชิมรสชาติความอร่อยอย่างต่อเนื่องครับ ขณะที่ทางด้านของนายเอกยังอภัยณ songkhla ในอำเภอเบตงก็กำชับเจ้าหน้าที่ให้เพิ่มความเข้มงวดในการรักษาความปลอดภัยพื้นที่ตั้งจุดตรวจจุดสกัด สังเกตบุคคลแปลกหน้าหรือต้องสงสัย ตรวจสอบสิ่งผิดปกติตามร้านค้า ร้านสะดวกซื้อ สถานีบริการน้ำมัน ตู้ เอ ที เอ็ม เสาไฟฟ้า สถานที่ราชการและสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนครับ